กูเป็นขยาย
ทุกคนวันนี้เรามาเล่น Roblox กันนะครับผม น้องอยู่ไหน
นี่นี่คนแฟนอยู่ ไปไม่ใช่นี่
ไปไปไป
โอเค
แป๊บนึงนะ น้อง
let's go
พี่บอกให้เขาเล่นแป๊บ
โอเค let's go อ้าวพี่ ไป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 พี่พี่พี่ ตัวรอดตัวรอดตัวรอดมีตัวรอด ตัวรอดเจอนั่นเลยพี่ตัวรอดเจอนั่นตัวรอดเจอนั่น
พี่เข้าแล้ว
พี่ผมผมก็เข้าแล้วผมก็เข้าแล้ว ไอ้กุ้งมันมันบินยังไงวะเนี่ย
กุ้งปู
โบบินได้เฮ้ยพี่ออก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 
กุ้งปู
ออก
เล่นกับใบนี่ไหมน้อง พี่เล่นกับใบนี่ พี่เล่นกับใบนี่ เต็มน้องเล่นไม่ได้เอาก่อน น้องตรงนี้นี่นี่น้องตรงนี้
เว้ย
เล่นด้วยกันน้อง
นี่ไงพี่นี่นี่ไม่กับคนนี้ปะ
ไปหาตีเล่นก่อน
นี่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 เอา
หาตีเล่นก่อนหาตีเล่นก่อน
เอาแล้วอ่ะ
หาตีเล่นก่อน
นี่นี่พี่นี่พี่พี่
ทุกคนอันนี้คือตัวละครผมนะครับ นี่ก็เป็น Twisted Main Character ที่ผมเจอ
พี่ผมเจอวี
เนี่ย วี ทุกคน Twisted วี
ผมเจอตัวตะขึ้นสีดำ
นี่สเปา
พี่แต่นั้นผมเจอแต่ผมเจอหมาแต่มันมันไม่ดีสวยให้ผมอ่ะ
สเกล <laughs>
โอ้ยน้อหาครับ
พี่เข้านะพี่เข้านะ
นี่พี่มันมีน้องหมาข้างนอก
พี่ออกแล้ว
มีน้องหมา
พี่ออกแล้ว เล่นกับหมาเล่นกับหมา เอาสเกลกลายเป็นสเกลแล้วเอา
ตามมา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 
เปลี่ยนเป็นสเกลแล้วอะ
โอ้ยน้องไปสเกลอ่ะ น้องไปสเกล นี่นี่นี่พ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 ี่ ใครอยู่ ใครอยู่ใครอยู่ ไปไปพี่พี่พี่ไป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  ไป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 ตรงนี้ตรงนี้
พี่เข้าแล้ว
ผมก็แล้ว เดี๋ยวจะขึ้นสีดำ ผมมีแล้ว
อะไรนะน้อง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวก็สเปาสเกลสเกลโอ้โห
อะไรหมูจี้เอฟโซยาอยู่
ไปจับปูกู
บอกว่าอยากเกิด
ไปทุกคน
จะไป จะเป็นอีกสี ตัวจิ๊บส่งตัวพี่
ตัวจุกสองอ่ะ
อืมอืมอืม
ตัวเดียว
ก็สตรอเบอรี่มันเกิดด้วยไส้
สเกลมันจุกไม่ได้
ก็ตอนแรกแต่กระโดดก็เป็นน้องตัวได้เลย
พี่ชาว อย่าเจอเว็บโปรเถื่อนเลยขอร้อง
ผมยังไม่ได้เจอ
ชั้นหนึ่งไม่เจอหรอก
เจอ
มันจะเสียวตอนชั้นห้าชั้นหกเนี่ย
พี่แอมมาผมอยู่ผมอยู่ชั้นที่ผมผมอยู่ชั้นที่หกอะผมเจออะไรนะ
สเกล
สเกลสเกลสเกลสตรอเบอรี่ โอเค
แบตผมเหลือโอเค
เฮ้ยมันไม่มีรีโมท
เฮ้ยครั้งนี้มีฟินเนาะ
ผมรู้แล้ว แค่แค่ขัดปากผมก็รู้เลยว่ามีฟินอะ
พี่ต้องโดนฟินไล่อ่ะ พี่จะรีเสิร์ชฟิน
ไปไกลๆไปไกลๆนี่ดิ มีเครื่องตรงนั้นมี มีมันไม่ ไม่มีแต่เก็บของก่อน
พี่ปั่นอยู่นะ
ใช่ผมผมหาอยู่ ไอ้อีป๊อปเป้ นี่ไง
เกิดได้แต่สีเทาแล้วมัน
โอ้ยโน่
อยู่ดีๆเกมลื่นเฉย
พี่ผมจะเข้าก่อนแล้วโอเคพี่พี่เข้าเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วรอหน้านี้เลย รอหน้านี้ได้เลย รอหน้านี้ได้เลย
โอ้โหกูดกูด กูดไม่จูบเรา
อ้าว วันนี้มันมีนู่น มากูมาอะไรตรงนี้
พี่เข้าแล้ว
ผมยังไม่เข้า
พี่เข้าคนแรกเลย
ไม่ผมต้องเข้าก่อน
โรเจอร์โอเค
โอ้ครับผมกินมาเฮสสาม
พี่ได้ยี่สิบแปดเองเทปอะ
ทุกคนคุณตัวนี้มันนะ
โอ้โหเบนนี่โอ้
เบนี่
เบนนี่มาตอนนี้ ซื้อไม่ได้อะ
ซื้อเถอะ
เดนดี้มันขายของแบบ ชั้นสองมันเอามาเลยของดี
ใช่ ผมได้ลูกอมสองชิ้นเลยพี่ ทำไมผมกินลูกอมผมได้เฮบอะ
มันแถมให้หรือเปล่า
แถมครับแถมแถมแต่คุณไม่แถมให้นะครับ
ชั้นที่สองประตูจงเปิดมาในชั้นนี้เราไม่รู้ว่าเจออะไรโอ้โหแบนนิตเออ
สเกรตสเกรตกรอบๆลงไปกัน
ทีชาแล้วก็อะไรอ่ะ
ออกมาเหรอ วีซาแตก
ทีชาแล้วก็อะไรเนาะ
ไม่รู้
ตอนนี้เจอแต่ทีชา
ว่าที่เหลือกูอยาก ผมไปยังพี่
อีผีเฮี้ยนน่ะเนาะ
เฮียน
ตอนนั้น โอ้โหโอ้โหโอ้โหสเกลจุกให้หน่อย
เสร็จ
สเกล โอ้โห
สตรอเบอรี่
สเกลจุกให้หน่อย
โอเคพี่มีคนจูบแล้ว
โอเคกูจุกแล้ว
Good night my darling
โอ้โหสเกลมีหนึ่งร้อยเทปทุกคน
I believe you สกอร์มันไม่แบ่งหัวใจให้เพื่อนวะ
สเกลมันแบ่งให้กูไปแล้ว
โอ้ กูคือราชาแห่งหัวใจ
กูคือตัวจุกอะ ผมปล่อยทุกคน น้องมารอหน้าลิฟต์เลย น้องฟังสตรอเบอรี่มันระเกิดเยอะเกินจนหลอนหมดแล้วน่ะ
เดี๋ยวเหอะ น้ำมาชิจ้าจ้าจ้า พี่เปิดอย่างเดียวจะไปพี่
โอ้ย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  เหลือหนึ่งหัวใจชิบหายละ
พี่เหรอ
รอหน้าลิฟต์ได้ไหมเพื่อน
ยาน้ำมาชิจ้า
เหลือใครอ่ะเหลือใครอ่ะ
จ้า น้ำมาชิจ้า
เหลือบล็อกเทนกับคอสโม
จ้า จ้า อ้าว
คอสโมขอหัวใจหน่อย
คุณโมมีสาม
คอสโมขอหัวใจหน่อย คอสโมไม่ให้ทุกคน
พี่จะไหมคุณโมเป็นคนภาษาอื่นแต่ว่าให้หัวใจผมครั้งที่ผมพูดภาษาไทยอ่ะ ใช่ไหม ไปหาแม่ไปหาพ่อ
อืม
มันจะฮื้อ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 
เรียบร้อย
ไปอยู่ใกล้มันอ่ะ
เออใครตายอ่ะ
แฮกจ้า
พี่อยู่หน้าลิฟต์นะ พี่เหลือหนึ่งหัวใจ
กระเส้นหมีกระเจนหมีมาพี่กระเจนหมีผมจือ
กระใช้ก้นเหรอ
นี่กระเจนหมี
จิ๊ด
ไป
จิ๊ด
พี่
เฮ้ยมีกู๊ดมีกู๊ดพี่ไปรีเสิร์ชดีไหมเนี่ย
ใช่ใช่มีคน
พี่รีเสิร์ชไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวพี่โดน เก็บแค่ซูโนตแล้วกัน สวยสเกล ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับหัวใจ
ยอมแพ้ได้แล้ว สกอร์ไม่เหมือนกันเลย
ไปทุกคนป่านอน จะตัดไปตอนที่ผมเข้าลิฟต์เลยนะครับผม ไปหนึ่ง เงียบๆ โอเคทุกคน
ไปไปเนี่ยไอ้
ตอนนี้ผมมาอยู่ชั้นสี่แล้วนะครับ
แล้วมันไปไหนวะ
เมื่อกี้ ทำเอาตูขนลุกขนพองเลย
ลูกขนพวงขนขนพวงขนพวง
ขนพองขนพอง เสียกระดูกสันหลังมากเมื่อกี้
ผมรักษาหัวใจเหมือนเดิม
พี่ละสองอ่ะ
อนันตปัจทเยอปติเฮนะอปติโส คือผมจะไปเลยพี่
พี่ขออยู่หน้าลิฟต์แป๊บนึงนะ
ไป
พี่เช็ดน้ำมูกแป๊บพี่ป่วย
ผมก็ป่วย ผมไปเหลืองมืออะ พี่จะได้ไหมเขาตอนนั้นอ่ะเขาถ่ายรูปแบบมีกล่องช็อกโกแลตสามอันอะ
อือฮึ
โคตรเหี้ย
เชี่ยตรงไหน
ก็เขามีกล่องช็อกโกแลตสามอัน
ก็เขาเล่นนานแล้ว
สิบปีสามสิบปี
โอ้โห เป็นปีเลยเหรอ
อืม
เป็นปีน่าจะหนึ่งพันชั้น
ใช่ มีคิมตี้สาม
โอ้โหตีคุณภาพทุกคน ปั่นเร็วมาก ผมยังไม่ได้ปั่นสักเครื่องเลย
ก็เจอหนึ่งพี่
รอหน้าลิฟต์ละ มีชิมโปอะเนาะ
ชิมพู
ชิมโปแล้วก็อีกตัวคืออะไรอะ
ไม่รู้
พี่ยังไม่รู้เลย กู๊ดเหรอ
ไม่รู้ไม่เห็นอาตมา
อ๋อ
ดู
อีกตัวคือป๊อปปี้
มันก็ปองของแม่จีแม่จีไม่ไปอาตมาก็ได้
อีกตัวคือป๊อปปี้ ชิมโปแล้วก็ป๊อปปี้
ไป
ตัวคลาสสิกเนาะ
เมียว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 
พี่ข้อนะ
คือช็อกโกแลตสองอัน
อยากเจอตัว main แล้วอะ main character อะ
ไม่จะกุตามาคารามาตา
รีบๆมาน้อง
นุคุนุนุกุย
น้องรีบๆวิ่งเลย stamina มีไหม
แล้วไอ้สตรอเบอรี่มันกด
โอเค ชั้นห้า ได้การ์ดเหรอ
อย่างนี้
เอา
ปไฟเลยขึ้นปไฟเลยขึ้น
เทปไหมเทปไหม
ปไฟเลยขึ้นปไฟเลยขึ้น
โอเคปั่นไฟนะปั่นไฟ
ปไฟเลยขึ้นปไฟเลยขึ้น
ปั่นไฟ ทักษะทางด้านเทคโนโลยีลดเวลาที่ต้องใช้ อะไรอ่ะ
ไฟเลยขึ้นไง
ตัวหนังตัวหนังสือเล็กมากเลย
เนี่ยอ่อน
พูดเลยนะ เดี๋ยวติดเหลือง
ไม่อยู่นะครับพี่มันอยู่ในนั้น แต่อยู่ในนั้น
โอ้โห สเกลจุกไปเลย
ผมปั่นละผมไม่สนผมปั่น แม่กระเซ็ก็ยังอยู่หน้าผมผมผมไม่สนผมปั่น ไอ้ป๊อปปี้ พี่คันนี้เซตเดิมเลย
มีป๊อป ป๊อปปี้กับคิมโปเหรอ
เอ้ยไม่ใช่กระดาษเช็ดก้น
ฮะ ไม่ใช่เซตเดิมนี่
กระดาษเช็ดก้น
ตามเมื่อกี้มันเป็นป๊อปปี้กับชิมชิมโปนะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห กดแทบไม่ได้
ผมเหลือหนึ่งหัวใจ
เกือบแล้วเมื่อกี้ มันเริ่มเล่นยากขึ้นละ
ขอหัวใจหน่อย
เอิม
อ้าวบัก
ทุกคนเสียงคนตาย ใครตายอ่ะ
ขอหัวใจ
น้องขอหัวใจคนอื่น
ผมเหลือหนึ่ง
ไปรอในลิฟต์เลย
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณ ขอบคุณมาก คอสโม
มีคนให้หัวใจผม
รีเสิร์ชทิชา
ภาษาให้หัวใจให้หัวใจผม
คอสโมไม่ใช่เหรอ
ใช่
จำผิดนะน้องอ่ะ ตอนหน้าลิฟต์เลย สเกลยังอยู่
คาสตรอเบอรี่
ทุกคนตัดไปตอนที่อยู่ในลิฟต์เลยนะครับ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกิน ตอนนี้ผมเข้าลิฟต์มาแล้วนะครับ
หนูยิงก็เข้าจีมาแล้ว
เดี๋ยวตัดไปตอนชั้นเจ็ดเลย ได้ไหมทุกคน ทุกคน ตอนนี้ผมก็มาชั้นเจ็ด
บักบัก
ผมเลือกการไปที่แรกนะครับผม
บักบัก ผมเลือกสตาร์ละ
ไปต่อกันชั้นที่แปดกันเลยนะครับ ผมหยุดแป๊บ
อะไรของคุณ
โอเค ตอนนี้ผมก็มาชั้นที่แปดแล้วนะครับผม
ผมตายอ่ะ
น้องผมตาย โคตรโง่เลย เขาให้อยู่ในลิฟต์ไม่อยู่
ไปอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวต่อชั้นที่เก้าเลยนะครับ ถ้าเจอตัว main character เดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดู ทุกคนตอนนี้ผมปั่นเครื่องสุดท้ายอยู่นะครับ ปั่นไปสามเครื่อง ปั่นไปสามเครื่องอ่ะ โอ้โห ฟิน ไอ้ฟิน มึง โอ้โอ้สเกลแตกเหรอ โอ้โห ตอนนี้มีการ์ดสามใบเลือก ผมเลือกใบแรกนะครับ โอเค มีหัวใจเพิ่มแล้ว แล้วตัดไปตอนชั้นสิบเลยนะครับ ตอนนี้ก็ชั้นสิบแล้วนะครับ วิกล่องช็อกโกแลตทุกคน ซื้อ jungle cable มาด้วย
ใช่ไหมผมที่สองอ่ะผมคือกล่องยาใช่ไหม
<laughs> ใช่ ตัดไปตอนชั้นที่สิบเอ็ดเลยได้ไหมทุกคน โอเคนะ ตัดไปแล้วนะ ไป ทุกคน ขอ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อ ep สองให้ ผมไปเล่นต่อก่อนนะครับ